เฮ้ย ไอ้ยะนี่เป็นไงบ้างอะ พูดได้แล้ว
หืม
เออพูดได้แล้วจะพูดทำไมเนี่ยเขาบอกให้หลังหันพูดได้แล้ว ฮะ ไม่จริง จริง
เออ
ไอ้ยาเป็นเป็นไงบ้างอะตาหายยัง
ยังอ่ะ มันเพิ่งเริ่มถ้ามันไม่หายต้องไปเจาะ
ก็บอกแล้วจะไปดูเพื่อนอาบน้ำ
ไม่ได้ดู เราไปเรียนคลาส writing เหรอ
เชียร์ซะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้ครูบิวสอนพูด แต่ถ้าเต้นเรา
ถ้าเป็นไรอ่ะสอนหน่อยดี
เพลงรวม
อันไหนอันนี้เหรอเป็นอะไร ฮะ
จริงๆวันนี้ออกช่องเก้าเขาติดเขาต่อทางอย่างงี้ตึงตึง
ไม่ใช่โซ่
โป่งโป่งโป่ง
ป้าไม่ใช่ ป้าจริงเหรอ ถ้าเต้นเป็นอะไร มั่ว
จริงๆ
ดูสิปาก
ฉันยืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
กระเป๋าในป้าได้ออกมาจากห้องแดนใช่กระเป๋า
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาว
อุ้ยอยู่ในห้องแดนเหรอไม่รู้
เขาทุกราตรีมีสเต็ปซิลไหม ทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนแล้วจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครทำไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบาได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบาก็มากมายติดแล้วจะมี